ในวาระดิถีอันเป็นมงคลยิ่งนี้กรุงเทพมหานครแปรเปลี่ยนเป็นประหนึ่งเมืองฟ้าอมรสมนามด้วยประทีปโคมไฟที่ประดับประดาอย่างสวยงามทั่วบริเวณเกาะรัตนโกสินทร์ เริ่มแต่วัดพระศรีรัตนศาสดารามไปตามถนนราชดำเนินตลอดทั้งสาย
กรุงเทพเมืองฟ้า สมเป็นนครมหาธานี สมเป็นนครมหาธานี สวยงามหนักหนายามราตรี งามเหลือเกินเพลิดเพลินฤดี งามเหลือที่จะพรรณนา เที่ยวดูเล่นแลเห็น อาคาร
ในเวลาเดียวกันริมฝั่งน้ำเจ้าพระยาหน้าท่าราชวรดิฐกองทัพเรือได้เทียบเรือพระที่นั่งซึ่งตามไฟอย่างสวยงามให้ประชาชนชมและมีการเห่เรืออย่างไพเราะ
บท ราชาองค์
รุ่งขึ้นวันอังคารที่หกเมษายน มีพระราชพิธีฉลองวัดพระศรีรัตนศาสดาราม เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนินถึงวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ท่ามกลางประชาชนคอยเฝ้ารับเสด็จ และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลมากมายล้นหลาม เสด็จพระราชดำเนินขึ้นพระอุโบสถ ทรงจุดธูปเทียนถวายนมัสการบูชาพระรัตนตรัย ทรงประกอบพระราชพิธีฉลองวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในโอกาสนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระครูพราหมณ์และศิลปินกรมศิลปากร อ่านฉันสดุดีพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรประกอบซอสามสาย แล้วเสด็จพระราชดำเนินกลับ หลังจากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พราหมณ์เบิกแว่น โหรหลวงและพระราชวงศ์ข้าราชการรับแว่นเวียนเทียนพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร วันที่ หก เมษายน เป็นวันที่ระลึกมหาจักรี ทางราชการเปิดให้ประชาชนเข้าชมภายในปราสาทพระเทพบิดรในวัดพระศรีรัตนศาสดาราม เพื่อถวายบังคมพระบรมรูปราชานุสรณ์สมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าแปดพระองค์แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ ตอนเย็นวันที่ หก เมษายน ที่พระปฐมบรมราชานุสรณ์เชิงสะพานพระพุทธยอดฟ้า งดงามด้วยพวงมาลาหลากสีที่วางถวายเป็นราชสักการะแด่องค์ปฐมกษัตริย์แห่งบรมราชจักรีวงศ์ พลเอกเปรมติณสูลานนท์นำพวงมาลาของคณะรัฐมนตรีไปวางถวายน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ครั้นเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพระราชพิธีถวายบังคมพระปฐมบรมราชานุสรณ์ซึ่งทอดพร้อมแล้วด้วยเครื่องราชสักการะเครื่องบวงสรวงครบถ้วนตามราชประเพณี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินขึ้นสู่ฐานพระบรมราชานุสรณ์ ถวายพุ่มดอกไม้ และทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เสด็จพระราชดำเนินขึ้นสู่พระพลาซึ่งจัดไว้เป็นพิธีมณฑลณ ลานหน้าพระปฐมบรมราชานุสรณ์ แล้วเสด็จพระราชดำเนินไปยังลานหน้าพระปฐมบรมราชานุสรณ์ ทรงจุดธูปเทียนราชสักการะถวายเครื่องบวงสรวง ทรงจุดไฟซึ่งจะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ข้าราชการและประชาชนจุดเทียนเพื่อเดินประทักษิณถวายสักการะพระบรมราชานุสรณ์ต่อไป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เสด็จขึ้นประทับณพระพลาพิธีมณฑล
นับเป็นอภิลักขสมัยมหามงคลอุดมชัย
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายภาวาสบุญนาค รองราชเลขาธิการอ่านอเสรวาทปฐมราชสดุดี
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ประกอบการพระราชพิธี
จบแล้ว เจ้าพนักงานประโคมมโหระทึก
วันที่ระลึกมหา
พร้อมปืนใหญ่ ยิงถวายเฉลิมพระเกียรติ ยี่สิบเอ็ด นัด แตรวงบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี พระสงฆ์ในพิธีและทั่วราชอาณาจักรเจริญชัยมงคลคาถาวัดต่างๆทั่วราชอาณาจักรย่ำของกลองระฆังพร้อมกันสามลา ตอนค่ำวันนั้นมีพิธีถวายสักการะณพระบรมราชานุสรณ์ซึ่งประดับด้วยประทีปสวยงาม พลเอกเปรมติณสูลานนท์นายกรัฐมนตรีไปเป็นประธานในพิธีถวายสักการะซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ข้าราชการและประชาชนจุดธูปเทียนประทีปโคมไฟเดินประทักษิณถวายสักการะพระบรมราชานุสรณ์ นายกรัฐมนตรีจุดโคมประทีปจากไฟที่ได้รับพระราชทานเพื่อเริ่มการเดินประทักษิณร่วมกับพลเรือเอกเทียมมกรานนท์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร พร้อมกับคณะรัฐมนตรีข้าราชการฝ่ายทหารพลเรือนและประชาชน หลังจากถวายบังคมพระบรมราชานุสรณ์แล้วการเดินประทักษิณนำโดยนายกรัฐมนตรีก็เริ่มขึ้นท่ามกลางแสงประทีปและธูปเทียนวับแวมเป็นทิวแถวประหนึ่งสายน้ำไหล วนรอบพระบรมราชานุสรณ์จนถ้วนจำนวนสามรอบที่กำหนดการเดินประทักษิณถวายสักการะพระบรมราชานุสรณ์นี้ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีขึ้นสามคืนในวันที่หกวันที่เจ็ดและวันที่แปดเมษายน เมื่อเสร็จสิ้นการเดินประทักษิณถวายสักการะพระบรมราชานุสรณ์แล้ว มีการจุดพลุไฟ เป็นการแสดงความชื่นชมโสมนัสของประชาชน ที่รัฐบาลได้เทิดพระเกียรติองค์ปฐมกษัตริย์แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ ด้วยการถวายสมัญญนามเป็นพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ที่ได้ทรงสถาปนามหาจักรีบรมราชวงศ์และกรุงรัตนโกสินทร์ให้ความร่มเย็นเป็นสุขแก่อาณาประชาราษฎร์ยั่งยืนยาวนานตลอดกาลเวลาถึงสองร้อยปี วันพุธที่เจ็ดเมษายนมีพระราชพิธีบวงสรวงพระสยามเทวาธิราช พระราชพิธีนี้เริ่มมีในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ยุคที่ประเทศมหาอำนาจกำลังแสวงหาอาณานิคมเมืองขึ้น แต่ด้วยพระปรีชาสามารถทรงดำเนินนโยบายต่างประเทศได้เหมาะกับจังหวะและเหตุการณ์ ไทยจึงไม่ตกเป็นเมืองขึ้นของประเทศมหาอำนาจ ทรงมีพระราชดำริว่า มีเหตุการณ์ที่อาจทำให้เมืองไทยสูญเสียเอกราชเกิดขึ้นหลายครั้ง แต่ก็มีเหตุให้รอดพ้นมาได้ทุกครั้ง ชรอยจะมีเทพยดาองค์ใดองค์หนึ่งคอยพิทักษ์รักษาอยู่ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระองค์เจ้าประดิษฐ์วรการปั้นหล่อรูปสำริดเทพยดาองค์นั้นขึ้น มีลักษณะเป็นเทวรูปยืนทรงเครื่องต้นพระหัตถ์ขวาทรงพระขรรค์พระหัตถ์ซ้ายยกเหนือพระอุระในท่าประทานพร มีขนาดสูงแปดนิ้วฟุตงดงามได้สัดส่วน แล้วโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หล่อขึ้นด้วยทองคำทั้งองค์ เสร็จแล้วถวายพระนามว่าพระสยามเทวาธิราช ปัจจุบันประดิษฐานบนแท่นซุ้มไม้จันทน์ณพระที่นั่งไพศาลทักษิณ ในวันพระราชพิธีบวงสรวงได้อัญเชิญออกประดิษฐานณบุษบกมุกเด็ดพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จออกมุกเด็ดพระที่นั่งดุสิตมหา